วาววาโชว์บั้นท้ายยืนท้าแดดงานนี้ความเซ็กซี่แย่งซีนทะเลไปเต็มๆ เป็นสาวเซ็กซี่แล้วไม่ว่าจะหยิบจะจับทำอะไรก็แซ่บไปหมดเลยจ้าสำหรับนักแสดงสาวสวย วาววาณิชารีย์โชคประจักษ์ชัด ที่เจ้าตัวมักจะโพสต์รูปแซ่บๆลงไอจีให้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ใจสั่นกันบ่อยๆล่าสุดทำเอาหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลยจ้าเมื่อสาววาววาได้โพสต์ภาพของตัวเองขณะที่ยืนอยู่บนเรือยอชต์สุดหรูพร้อมกับชุดว่ายน้ำโดยภาพนี้นั้นได้เรียกว่ามีทั้งความน่ารักและความเซ็กซี่ผสมกันอยู่ในภาพภาพเดียวเลยจ้าซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมองส่วนไหนในภาพนี้ดี แต่ดูเหมือนว่าความเพสของเธอนั้นจะแย่งซีนวิวทะเลสวยๆไปหมดเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ ดอท คอม ด้วยค่ะ